พีติโยวิวัชชันตุ
นะครับ ก็ นะครับก็สามารถที่จะติดได้นะครับตอนนี้เรากำลังจะถวายนะครับตอนนี้ทางอดีตท่านสส
สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปานาติป
ทิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุล
ถวายกองผ้าป่านะครับเชิญที่นี้ต่อ ครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับขณะนี้ก็ พี่แจ๊สนะ
นะฮะกำลังวาดภาพคุณย่านะครับคุณย่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้
พี่พี่อาจนะเราเราเช็คเรตติ้งเช็คหัวใจอันบริสุทธิ์เช็คหัวใจความอบอุ่นสักหน่อยไหม
ดีครับดีครับดีครับ
สามทผู้เท่าสอเสือสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับนะขยับรถที่นิดหนึ่งครับรถทะเบียนหมายเลขนี้นะครับอของกทมนะครับนะเอาละครับนะเดี๋ยวผมจะเช็คเรตติ้งทั้งด้านซ้ายด้านด้านขวานะ น้องบอกว่าเดี๋ยวจะวาดรูปของท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างหรือว่าพี่แจ๊คของเราอีกหนึ่งภาพนะครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณสื่อ
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคังวิโส ทะเย
สาธุ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่แจ๊คพระป่าเลย
เราถวายพระป่า ว่านะโมสามจบพร้อม
เข้าไปเลยไปถวาย
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณ
ติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ตามาวันนี้นะ ได้รับกิจนิมนต์มาในงานคนรักปทุมที่พี่น้องทั้งเจ็ด
สโมสรชั้นแนวหน้าในไทยลีกสนับสนุนให้เข้าไปเป็นนักกีฬาทีมโยใช่ โย ใช่ใช่ใช่ โยโยโย ขอบคุณนะท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมอวยพรในวันนี้ท่าน
ที่ผมศึกษามาเนี่ย เขามีครู นะครับตกทอดกันมาเป็นพันปีแต่เมื่อเรารักษาคนไข้แล้วเนี่ย
เรียนไปเมื่อตอนต้นคุณสมรักว่า
อ่า
วันนี้
พี่อาจฮะคือเพื่อนผมเนี่ยเป๋คลองเตยเนี่ยวันนี้นำมาเลยนะเป๋
ผู้พิการนะทั้ง สิบสอง นะประเภทที่มาร่วมงานในวันนี้นะท่านที่มีจิตศรัทธาพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะร่วมกันทำบุญนะในงานวันคล้ายวันเกิดของท่านพลตำรวจโท
และเขตที่สามเนี่ยเป็นน้องน้องหนุ่ม เขตที่สี่นะฮะ